เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เล่มที่20 ตอนที่24 คนยักษ์บุกกระหน่ำอดันแมนกระแทกพื้นจนหมดสติไป เหตุการณ์นั้นกินเวลาเพียงชั่วขณะ แต่เป็นความผิดพลาดร้ายแรงในสนามรบ อดันแมนนึกขอบคุณในความโชคดีที่ตนยังปลอดภัย พลางตรวจดูสถานการณ์อย่างเร่งด่วน ไม่ต้องทวนความทรงจำว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็เข้าใจดีว่าเขาโดนเฟนโจมตี พลังซึ่งถึงขั้นทำให้สิ้นหวัง การที่อาดันแมนยังปลอดภัยเป็นเพราะเวนติ เกฮานาดราก้อนช่วยปกป้องโดยแบ่งเบาแรงกระแทกให้ และไม่โดนโจมตีซ้ำเพราะอันติมาเข้ามาช่วยเหลือ อย่างไรก็ตาม เฟนนั้นน่าสะพรึงกลัวมาก ม่านพลังหลากชั้นที่อดันแมนกางไว้รอบตัว ถูกทำลายจนหมดสิ้น เหลือวิธีป้องกันอย่างเดียวที่ใช้ได้ผลแบบบุดหวิด หากปราศจากวิธีการป้องกันนั้น อดันแมนคงจะบาดเจ็บถึงชีวิต ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวร่างกายที่ตายไปแล้ว ใช้คำว่าบาดเจ็บถึงชีวิตฟังดูแปลกๆนะ แต่จะว่าไปแทนที่จะบอกว่าม่านพลัง ซึ่งเป็นสายเวทมนต์ที่เราถนัดถูกทำลายลง มันเหมือนกลับอดันแมนรู้สึกเหมือนมันทะลุผ่านมาเฉยๆแค่นั้นอันหนึ่งม่านพลังเดียวที่เหลืออยู่ไม่ใช่สายเวทมนต์แต่เป็นม่านพลังป้องกันจากออร่าซึ่งกางเผื่อเอาไว้ไม่ให้ลืมวิชาดั้งเดิมที่ไม่ได้ใช้มานานหากไม่มีสิ่งนี้ย่อมเป็นไปได้ว่าอดันแมนจะขึ้นสวรรค์ไปแล้วจะคิดว่ามันใช้กำลังฝ่าม่านพลังมาก็ได้แต่กระนั้นมันเหมือนการทะลุผ่านไปเฉยๆมากกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นอดันแมนก็เห็นความลับในพลังของเฟนรู้แล้วแม้จะไม่น่าเชื่อแต่มีข้อบ่งชี้บางอย่างขอรับเผ่าคนยักษ์ชั้นสูงต้องมีลบล้างเวทมนต์อย่างแน่นอนนั่นคือคำตอบที่อดันแมนคิดออกเหมือนกับมุมมองของอันติมาและนั่นคือคำตอบที่ถูกต้องอดันแมนมองว่าเรื่องนั้นเป็นความจริงไปแล้วเพราะช่วยอธิบายเรื่องที่พวกใจแอนได้รับผลกระทบจากมหาเวทสูงสุดเพียงนิดเดียวและเรื่องการป้องกันของตนถูกเพิกเฉยได้ถึงจะคิดผิดก็ไม่เป็นไรแค่ไม่ใช้เวทมนต์กับคนยักษ์ก็หมดเรื่องอดันแมนจึงไม่คิดมากอย่างไรเสียพลังเวทของอดันแมนก็หมดเกลี้ยงแล้วยากที่จะใช้เวทมนต์มากกว่านี้ดังนั้นไม่ว่าลักษณะพิเศษของศัตรูจะเป็นลบล้างเวทมนต์หรือไม่มันก็ไม่เกี่ยวกันแล้วอดันแมนเพิ่งรอดตายมาแต่เขาลุกขึ้นยืนราวกับไม่มีปัญหาใดๆกระดูกแตกร้าวไปทั้งตัวและเสื้อคลุมศักดิ์สิทธิ์เปื้อนดินมอมแมมถึงกระนั้นอดันแมนก็ยังทำตัวส สบายๆและมองการต่อสู้ระหว่างอันติมากับเฟนสมแล้วที่เป็นคุณหนูอันติมาท่าทางจะดูออกแล้วว่าเวทมนต์ใช้ไม่ได้ผลยิ่งกว่านั้นยังสู้ได้อย่างทัดเทียมทั้งที่พลังต่างกันถึงขนาดนั้นนะขอรับอดันแมนคิดเช่นนั้นหากให้พูดอย่างเที่ยงตรงก็ไม่ได้ทัดเทียมหรอกเพียงแค่เตะถ่วงเวลาชี้ขาดอยู่เท่านั้นหากโดนโจมตีอย่างจังแค่ครั้งเดียวอันติมาไม่น่าจะลุกไหวแต่จิตใจห้าวหาญทำให้เธอโจมตีไปเรื่อยๆโดยไม่หวาดหวั่นต่อสถานการณ์เช่นนั้นเพราะอย่างนั้นเธอถึงรับมือกับคู่ต่อสู้ที่มีพลังชีวิตมากกว่า20เท่าได้แต่น่าจะใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วไม่ใช่เวลาที่อดันแมนจะมาเฉื่อยแฉะแต่การที่เขาไม่รีบร้อนเป็นเพราะรู้ดีว่าเข้าไปช่วยในตอนนี้มันก็ไร้ประโยชน์โครงกระดูกใกล้ตายที่พลังเวทหมดนั่นคือคำบรรยายสภาพอดันแมนในเวลานี้ถ้าอย่างนั้นก็มีเรื่องที่เขาควรจะทำก่อนที่จะไปช่วยสู้เวนติเจ้าปลอดภัยไหมขอรับค่ะประมาทไปหน่อยเวนติกลายร่างเป็นมนุษย์เงียบๆแล้วตอบคำถามของอดันแมนความเสียหายหนักหน่วงเกินไปจนตัดสินได้ว่าควรฟื้นฟูแม้จะต้องใช้ไพ่ตายเวนติสามารถใช้สุดยอดการฟื้นฟูด้วยการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายได้วันละหนจะเปลี่ยนจากร่างมังกรสู่ร่างมนุษย์หรือสลับกันก็ได้วิธีนี้ช่วยรักษาได้แม้แต่บาดแผลร้ายแรงถึงชีวิตคราวนี้เธอแปลงกายเป็นมนุษย์ทำให้ความเสียหายร้ายแรงที่รับไว้แทนอดันแมนหายไปจนสิ้นอดันแมนรู้เรื่องพลังนั้นอยู่แล้วจึงสนทนาต่อโดยไม่ตกใจขอบคุณที่ช่วยรับไว้นะขอรับท่านปลอดภัยก็ดีแล้วแต่สถานการณ์ไม่ดีเลยหมายถึงอะไรคะดูเหมือนเวทมนต์ใช้กับเจ้านั่นไม่ได้ผลคืนเป็นอย่างนี้คุณหนูอันติมาจะตกอยู่ในอันตรายอย่างนี้นี่เองปริมาณพลังงานของเฟนนั้นสูงส่งเหนือสามัญสำนึกการประมาทแบบซึ่งซึ่งหน้ามันเป็นเรื่องบ้าระห่ำเวนติตั้งใจจะช่วยสนับสนุนด้วยเวทมนต์เมื่อได้ยินคำพูดของอดันแมนจึงช็อกเอาการแต่อดันแมนกลับดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนเขาพิจารณาดูเฟนด้วยสายตาแบบเดียวกับนักวิจัยจนไม่น่าเชื่อว่าเดิมทีเป็นนักบวชมาก่อนแล้วจึงเอ่ยขึ้นว่าคนยักษ์ตนนั้นแข็งแกร่งเกินไปต่อให้เวทมนต์ใช้ได้ผลก็ยากที่จะปราบได้ขอรับอดันแมนกล่าวข้อเท็จจริงด้วยเสียงเรียบๆเช่นนั้นความเร็วในการต่อสู้พลังทำลายและพลังป้องกันไม่ว่าจะอย่างไหนก็เป็นเลิศหากดูเฉพาะปริมาณพลังงานก็ทัดเทียบได้กับตระกูลมังกรเลยทีเดียวถ้าใช้พลังต่อสู้เพียงผิวเผินเข้าปะทะก็ลังแต่จะโดนบทขยี้ไปเสียเปล่าๆแน่นอนว่าเวทมนต์ของอดันแมนก็เช่นเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนั้นอดันแมนจึงบอกว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนแนวทางไม่ไหวเลยดูท่าจะถึงเวลาที่ต้องใช้ร่างกายที่ฝึกฝนถึงขีดสุดของข้าแล้วสินะขอรับอดันแมนกล่าว เวนติเคารพรักในตัวอดันแมนผู้เป็นนาย แต่ไม่อาจฟังคำพูดนั้นผ่านๆได้ เธอถึงหลุดอุทานออกมาด้วยความฉงนว่าหาพลางมองอดันแมนด้วยสายตาสงสัย หัวฟาดพื้นเหรอกะโหลกแตกด้วยนี่นะ สติดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเพี้ยนไปแล้ว อาจจะหลับแล้วละเมออยู่ก็ได้ เวนติถึงกับถามออกมาเช่นนั้น นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ เพราะอดันแมนมีแต่โครงกระดูก ไม่มีกายเนื้อที่ฝึกฝนจนถึงขีดสุดอะไรเลย สรุปว่าเขาเป็นแค่โครงกระดูกธรรมดา แต่ดันพูดเรื่องเพ้อเจ้อไปได้อดันแมนจึงกล่าวเนิบๆเพื่อตอบข้อสงสัยของเวนติว่า ยังไม่เคยได้บอกสินะข้าเคยดำรงตำแหน่งพระคาร์ดินัลก็จริง แต่อาชีพหลักนั้นเป็นอย่างอื่นขอรับ เหรอคะ อันที่จริงข้าเคยมีอาชีพขั้นสูงของนักบวชกับนักสู้ที่เรียกว่าปรมาจารย์หมัดศักดิ์สิทธิ์นะ อย่างนั้นเหรอคะ เพราะมีคนคุ้มกันที่ยอดเยี่ยมและวางใจให้ต่อสู้ในแนวหน้าได้อย่างอันเบิร์ต อดันแมนจึงไม่จำเป็นต้องต่อสู้ในระยะประชิดตัว เลยได้กลายเป็นว่าเขาทำหน้าที่ฟื้นฟูในฐานะอาชีพแนวหลังอย่างเดียวตลอดเวลา แบบนั้นประสิทธิภาพจะออกมาดีกว่า แต่ถึงกระนั้นอดันแมนก็ไม่ได้ละทิ้งวิชา เวลานี้เขายังคงเป็นนักสู้มือเปล่าเต็มตัว การใช้ม่านป้องกันด้วยออร่าแล้วเอาชีวิตรอดมาได้นั้น ถือเป็นหลักฐานที่ดี ต่อสู้กับเจ้าข้าไม่มีโอกาสได้แสดงวิชาให้เห็น เพราะคิดว่าไม่น่าจะได้ผลกับเจ้า ซึ่งอยู่ในร่างมนุษย์นะ อย่างนั้นเหรอคะ เวนติไม่รู้จะตอบสนองต่อเรื่องที่น่าตกใจเช่นไรดี พวกเขาคบหากันมานานนับร้อยร้อยปี แต่เพิ่งได้ฟังความจริงเป็นครั้งแรก จะว่าไป ถ้ามีทักษะพิเศษแบบนั้นน่าจะหาโอกาสใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้ แม้เวนติจะเคารพรักอดันแมน แต่ก็มีเรื่องให้เอื่อมละอาอยู่เนืองๆ ท่าทางจะยอมเชื่อแล้วสินะขอรับ เอ๊ะ แต่คือ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ มีปัญหาอะไรงั้นเหรอ มีหลายอย่างเลยไม่ใช่เหรอคะ โอ้ช่วยพูดให้ชัดเจนหน่อยได้ไหม เวนติฟังแล้วก็ลำบากใจ แต่ก็จำใจเอ่ยถามเรื่องที่จำเป็นต้องถาม ข้าว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ท่านคิดจะเผชิญหน้ากับคนยักษ์ตนนั้นด้วยมือเปล่างั้นเหรอ เวนติตั้งคำถามด้วยความปรารถนาให้ปฏิเสธ ถึงจะคบหากันมานาน แต่เธอไม่เคยเห็นอดันแมนฝึกฝนร่างกายเลยสักครั้ง ไม่สิ ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าโครงกระดูกฝึกฝนไปจะมีความหมายหรือไม่ ต่อให้สมัยก่อนเคยเป็นปรมาจารย์หมัดศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เห็นเกี่ยวตรงไหน เฟนเป็นคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจเกินกว่าจะท้าทาย โดยอาศัยข้อมูลไม่แน่นอนพันนั้น โดยสรุปแล้วเวนติไม่คล้อยตามเลย แต่อดันแมนกลับเด็ดเดี่ยว เฮ้ <laughs> ถามโง่ๆไปได้ในเมื่อเป็นจอมมัดย่อมใช้มือเปล่าอยู่แล้วยังสงสัยตรงไหนอีกหรือเปล่าขอรับอดันแมนตอบเช่นนั้นไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นสักหน่อยเวนติอยากจะสวนกลับเช่นนั้นแต่เธอตอบได้เพียงว่าไม่มีอะไรแล้วค่ะ เพราะยอมแพ้ต่อความฮึกเหิมของอดันแมนในตอนนี้อย่างนี้นี่เองมีหน้าละเมื่อก่อนถึงได้โดนพวกพ้องหลอกเอาท่านอดันแมนไม่ได้เฉลียวฉลาดเหมือนที่เห็นภายนอกเลยสินะเวนติคิดแบบนั้นเธอเลิกคิดเพียงแค่นั้นแล้วมองไปยังเฟนที่อาละวาดอย่างหนักในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ต้องเชื่อใจเจ้านายที่เคารพรักเท่านั้นแม้ว่าเวนติจะชักสงสัยแล้วว่าเธอเคารพรักจริงหรือไม่แต่ก็ตัดสินใจฝากทุกอย่างไว้กับอดันแมนดีมากถ้าอย่างนั้นข้าจะบอกแผนให้ฟังนะขอรับดูท่าเวทมนต์จะใช้ไม่ได้ผลเหลือแค่วิธีเดียวคือต่อยด้วยกำปั้นหลุนๆพอฟังถึงตรงนี้เวนติก็อยากจะกลับบ้านแล้วแต่เธอก็อดทนตั้งใจฟังแผนต่อไปแน่นอนว่าเบสของเจ้าคงไม่ได้ผลเช่นกันเพราะหลักการของลบล้างเวทมนต์จะเหมือนกับการแทรกแซงอนุวิญญาณซึ่งเป็นโครงสร้างของแก่นเวทมันฟังดูเข้าท่ากว่าที่คิดเวนตินึกในใจอย่างเสียมารยาทแต่เริ่มมองว่าอดันแมนพึ่งพาได้แต่คำพูดถัดไปของอดันแมนเนี่ยสิพูดง่ายๆคือพวกเราไม่มีวิธีโจมตีดังนั้นข้าจึงมีเสนอเรามารวมร่างกันเถอะขอรับคะแผนที่อดันแมนกล่าวออกมาอยู่นอกเหนือจินตนาการของเวนติไปไกลลิบจนเธอคิดตามไม่ทันบอกตามตรงว่าไม่เข้าใจความหมายเลยสักนิดแต่อดันแมนกลับเข้าใจว่าการตอบกลับแค่คะของเวนตินั้นคือการเห็นด้วยแบบ 100% นึกแล้วว่าเจ้าต้องพูดแบบนั้นเอ๊ะ เดี๋ยวสิท่านอดันแมนไม่ใช่ คำปฏิเสธของเวนตินั้นยังไม่ทันได้พูดจบดีเลยจะว่าไปอดันแมนก็ไม่สนใจฟังด้วยเขาเริ่มใช้วิชาในฉับพลันข้าคิดค้นพิธีกรรมลับไว้เพื่อเวลานี้นี่แหละจะแสดงให้ดูเดี๋ยวนี้แหละขอรับพลังหายไปจากร่างของเวนติในทันทีที่อดันแมนพูดจบศาสตร์ลับที่อดันแมนใช้คือผสานเป็นหนึ่งจากการสิงร่างอดสงสัยไม่ได้ว่าคิดค้นไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ดูเหมือนศาสตร์ลับจะประสบความสำเร็จอย่างไร้ปัญหาอดันแมนเป็นวิญญาณคนตายจึงเป็นตัวตนซึ่งใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตแบบจิตอย่างยิ่งเรียกได้ว่าอยู่ในสภาพสิงสู่ร่างกายที่ตายแล้วของตนเท่ากับโครงกระดูกวิธีนั้นช่วยให้การกระทำส่งผลต่อภพนี้ได้แต่ร่างสถิตไม่จำเป็นต้องเป็นโครงกระดูกเสมอไปสำหรับคราวนี้เขาเปลี่ยนไปสิงร่างของเวนติแทนเพียงแค่นั้นยังไม่ถึงกับเป็นศาสตร์ลับปัญหาคือสติจะผสมปนเปกันหรือไม่มันจำเป็นที่จะต้องรักษาสติของเจ้าของร่างเอาไว้ ไม่เหมือนกับการสิงร่างเพื่อแย่งชิงร่างกายของคนอื่นเพราะแก้ปัญหานั้นได้อดันแมนถึงโอ้อวดว่าเป็นศาสตร์ลับสบายใจเถอะถึงจะสิงร่างแล้วสติของเจ้าก็ยังจะเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะอดันแมนกล่าวถามในจิตใจซึ่งเวนติก็ตอบกลับว่าค่ะคะแต่การแยกกันที่หลังน่ากังวลกว่านิดน้อยอดันแมนพึมพำเบาๆเช่นนั้นเรื่องนั้นไม่มีทางลอดหูของเวนติไปได้หรือก็คือในเมื่ออยู่ในร่างเดียวกันย่อมได้ยินชัดแจ๋วเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรแน่ละคะ เวนติเริ่มลนลานอดันแมนเลยตอบอย่างอ่อนโยนว่า กรณีเลวร้ายที่สุดไปขอร้องท่านริมุรุผู้เป็นพระเจ้าของเราให้ช่วยเตรียมร่างใหม่ให้กันเถอะขอรับอดันแมนบอกเช่นนั้นถึงจะพูดจาเอาแต่ใจแต่เวนติคิดว่าเรื่องแค่นั้นคงไม่มีปัญหาริมุรุชื่นชอบการทดลองอยู่แล้วถ้าแสดงผลของศาสตร์ลับนี้ให้ดูน่าจะยินดีปรีดาอย่างยิ่งปัญหาใหญ่กว่านั้นคือฝ่ายไหนจะย้ายไปอยู่ร่างกายไหมไม่สิเวนติชักจะข้องใจแล้วว่าตอนนี้ตนอยู่ในสภาพแบบไหนมากกว่าทันทีที่อดันแมนสิงร่างของเวนติร่างกายของเธอก็แปรเปลี่ยนไปเยอะมากกายเนื้อแข็งแกร่งซึ่งรองรับปริมาณพลังงานของเกฮานาดากอนได้และปกครองร่างด้วยจิตใจอันเข้มแข็งของอดันแมน คิดถึงร่างนี้จังอดันแมนกล่าวผู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือชายหนุ่มผมดำสวมชุดนักบวชสีดำสนิทนั่นคือร่างของอดันแมนสมัยยังหนุ่มถึงจะมีข้อแตกต่างเล็กน้อยเช่นสีผมต่างกันแต่จำลองออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อเห็นร่างนั้นเวนติก็นึกในใจเฮ้เท่กว่าที่คิดนะเนี่ยท่านอดันแมนเป็นบุคคลน่าเคารพรักจริงๆด้วยสินะคะเวนติใจง่ายเกินคาด ขอฝากที่เหลือด้วยนะคะท่านอดันแมนขอให้มีชัย เวนติทำเป็นลืมเรื่องความกังวลเมื่อสักครู่แล้วยอมไว้วางใจอดันแมนอย่างเต็มที่เป็นอันว่าเกฮาน่าลอร์ดราชาวิญญาณมืดที่แท้จริงซึ่งมีร่างกายแข็งแกร่งและพลังเวทมหาศาลได้ลงมาจุติณที่แห่งนี้แล้ว ไม่ตื่นเต้นแบบนี้มาตั้งนานถ้าอยู่ในสภาพนี้อาจจะสู้กับท่านเซกิออนได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวน่าจะพอๆกับคุณหนูอันติมาเลยมั้งขอรับอดันแมนประเมินเช่นนั้นเขานึกถึงพรรคพวกซึ่งไม่อาจจะแลกหมัดกันได้ในยามที่เป็นโครงกระดูกหากเป็นตอนนี้น่าจะต่อสู้กันได้แล้วแม้จะไม่ชนะก็ตามใช่แล้วหากเป็นตอนนี้เบนิมารุเดียโบเซกิออนสามคนนี้อยู่คนละระดับแต่อดันแมนมั่นใจว่าไม่แพ้ราชาผู้พิทักษ์คนอื่นๆแน่นอนอดันแมนยิ้มกริมพางถีบตัวออกไป ร่างกายเบาหวิวดุจโบยบินตอนเป็นโครงกระดูกเขาไม่เคยรู้สึกว่าได้รับการปลดปล่อยจากแรงโน้มถ่วงมากเท่านี้ถึงกระนั้นคนยักษ์ที่ชื่อเฟนยังคงเป็นศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวขนาดอันติมาคนนั้นยังตกเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวขืนดูแคลนคู่ต่อสู้ก็เท่ากับฆ่าตัวตายอดันแมนเพียงคนเดียวไม่มีทางเอาชนะได้แต่ถ้าร่วมมือกับอันติมาแม้ว่าเฟนจะมีพลังสูงส่งจริงๆแต่โชคดีที่ทักษะไม่น่าจะเทียบกราซอสซึ่งกำลังต่อสู้กับอัลเบิร์ตได้เพราะใช้พลังงานระดับตระกูลมังกรได้ไม่ชำนาญจึงยังกำจัดอันติมาไม่ได้ในตอนนี้ถ้าเช่นนั้นโอกาสชนะย่อมอยู่ตรงนั้นอดันแมนคิดอย่างมั่นใจอย่าหวังแค่ชนะเชิงยุทธวิธีอย่างการถ่วงเวลาเลยตั้งเป้าให้ชนะขั้นเด็ดขาดกันเถอะขอรับอดันแมนกล่าวเช่นนั้นเวนติก็ขานรับอย่างแข็งขันว่าถ้าเป็นไปได้ท่านอดันแมนต้องทำได้อยู่แล้วค่ะไม่รู้ว่าเขาเอาความมั่นใจมาจากไหนแต่เวนติก็ยอมจะเชื่ออดันแมนบทสนทนาสมกับเป็นนายบ่าวที่มีนิสัยเหมือนกันนั่นสินะถูกต้องแล้วพวกเราเป็นหนึ่งในมารศักดิ์สิทธิ์12ราชาผู้พิทักษ์ลูกน้องสุดแกร่งของท่านลิมูรุนี่นาอดันแมนบอกเช่นนั้นข้อเท็จจริงนั้นคือที่มาของความมั่นใจอดันแมนกับเวนติทะยานไปบนพื้นดินพลางยิ้มอย่างสนุกสนานท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้น้อยแน่นึกแล้วเชียวอัลติมานึกอยากจะสบถคำหยาบเช่นนั้นออกมาถึงจะไม่สบอารมณ์แต่เธอแน่ใจแล้วว่าเวทมนต์ใช้กับเฟนไม่ได้ผลมิหนำซ้ำเรื่องเลวร้ายที่สุดคือแผนกำจัดดากูริวที่วางไว้ร่วมกับลูมินัสคือการทำให้เขาหายไปด้วย Disintegration ซึ่งแข็งแกร่งที่สุดเธออยากจะแจ้งข่าวว่าวิธีนั้นไม่ได้ผลแต่เฟนไม่ได้อ่อนหัดถึงขนาดจะปล่อยให้โอกาสอันติมาได้แจ้งข่าวและเมื่ออันติมามองเห็นเสาแสงจาก Disintegration เปล่งประกายมาแต่ไกลเธอก็ล่วงรู้แล้วว่าแผนการล้มเหลวในหมู่ insect มีผู้ทำให้เวทมนต์ไร้ผลได้ด้วยแต่นี่มันไม่เหมือนกันสินะอันติมากล่าวเฟนก็หัวเราะออกมาแล้วบอกว่าดูออกแล้วงั้นเหรอลบล้างเวทมนต์ของพวกเราคือ Anti-Magic Guard ไงล่ะมันปิดกั้นการเคลื่อนไหวของอนุวิญญาณไว้แล้วทำให้เวทมนต์ทุกชนิดใช้ไม่ได้ผลพอเฟนบอกเช่นนั้นอันติมาก็ตอบกลับไปว่าขอบใจที่ช่วยบอกอันติมาพูดแดกดันด้วยความหงุดหงิดเวทมนต์เป็นอาวุธสุดยอดสำหรับ demon ใจแอนจึงเป็นศัตรูทางธรรมชาติถึงจะเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะพวกชนชั้นสูงแต่ก็เสียเปรียบสุดขีดจนคำไม่ออกโธ่เว้ยกีต้องรู้อยู่แน่ๆน่าจะบอกกันบ้างสิเฟย อันติมาเริ่มคิดในใจเช่นนั้น กีไม่ได้อยู่ที่นี่บ่นไปก็เท่านั้น บัดนี้อันติมาเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงความสำคัญของการรายงานติดต่อปรึกษาที่ริมุรุพูดถึงเป็นประจำแล้ว ถึงกระนั้นมันก็สายเกินไป เวลานี้ไม่อาจจะยอมแพ้จำเป็นต้องหาวิธีเอาชนะให้ได้สักอย่าง และอันติมาก็สะกิดใจว่าคำบอกใบ้อยู่ที่ในอลิสติกพาเลทที่กาโดล่าใช้ คุณลุงลงทุนออกโรงเอง แปลว่ามันอันตรายสินะ แล้วทำไมไอ้นั่นถึงใช้ได้ อันติมานึกสงสัยไม่ต้องคิดหนักก็ได้คำตอบ เพราะมันใช้ได้ผลนั่นเอง เกี่ยวข้องกับคุณลักษณะของเวทมนต์ เวทมนต์คือการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ ด้วยการส่งอิทธิพลต่อแก่นเวท ในเมื่ออนุวิญญาณเป็นส่วนหนึ่งของแก่นเวท ลบล้างเวทมนต์ย่อมเป็น anti-magic card แต่เวทมนต์สายความว่างเปล่าของเวทอนัตการ มีลักษณะพิเศษในการอัญเชิญความว่างเปล่าจากนรกมา แล้วทำให้พลังงานที่สัมผัสมันสูญสลาย ลบล้างเวทมนต์ของพวกคนยักษ์จึงไม่อาจจะลบล้างมันได้ อันติมาแน่ใจเรื่องนี้แล้ว เธอไม่ลังเลที่จะกำจัดการโจมตีให้เป็นสายความว่างเปล่าอย่างเดียว ตายไปซะ เวทอนันทการ Nihilistic Banish ความว่างเปล่าของอันติมาเข้าจู่โจมใส่เฟน ชิ เป็นคนที่น่ารำคาญชะมัด พวกปีศาจนี่ถนัดการกลั่นแกล้งซะจริงๆ เฟนกล่าว เขาใช้ออร่าลบความว่างเปล่าให้หายไป จึงไม่ได้รับความเสียหายใน Alistic Banish คือเวทมนต์สุดยอดของสายอนาถการซึ่งคู่กับ Disintegration แต่ก็เป็นได้แค่การกลั่นแกล้งสำหรับเฟน ถึงกระนั้นก็ยังมีความหมาย เช่นเดียวกับการเก็บเล็กผสมน้อย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น หากโจมตีไปเรื่อยๆ สักวันต้องปราบเฟนได้แน่นอน มีเวลาเหลือเฟือ อันติมาควานหาหนทางเอาชนะและตั้งสมาธิมากขึ้น เธอตั้งใจจะโจมตีอย่างรอบคอบ โดยไม่ให้ผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายพันหลายหมื่นครั้ง ถ้ารับการโจมตีของเฟนเข้าไปเพียงครั้งเดียว อันติมาจะพ่ายแพ้ทันที พลังของพวกเธอต่างกันถึงเพียงนั้น แต่ในเรื่องความเร็วอันเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการต่อสู้ ทั้งสองฝ่ายไม่ได้ต่างกันนัก ด้วยเหตุนั้นอันติมาจึงสู้กับเฟนได้อยู่ และยังมีเหตุผลอีกข้อหนึ่ง นั่นคือประสบการณ์การต่อสู้ที่แตกต่างกัน อันติมามันฝึกฝนการต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งเหนือชั้นอย่างเซกิออน อยู่เป็นประจำ จึงช่วยให้เธอคุ้นเคยกับการเคลื่อนไหวในการรับมือกับผู้แข็งแกร่ง ค่าพลังชีวิตของอันติมากับเซกิออนนั้น ต่างกันไม่ถึง2เท่า ดังนั้นเฟนที่เหนือกว่า 20 เท่า ควรจะอันตรายกว่า แต่อันที่จริงมันไม่เป็นเช่นนั้น การโจมตีของเซกิออนเปรียบเสมือนหอกหมายปลิดชีวิตในทีเดียวหากถูกทะลวงก็ตายแน่นอนส่วนการโจมตีของเฟนเหมือนกับค้อนยักษ์แฝงด้วยอานุภาพมหาศาลที่แค่เฉี่ยวโดนก็ได้รับความเสียหายจำนวนมากแล้วแต่นั่นเป็นเพียงแค่ความแตกต่างของขอบเขตการโจมตีเท่านั้นถ้าปริมาณพลังงานสูงเกินไปสำหรับการฆ่าศัตรูระดับความอันตรายย่อมเหมือนกันเฟนมีอานุภาพมากกว่าก็จริงแต่การโจมตีของเซกิออนก็ทำให้ตายได้ไม่ต่างกันหากคิดโดยตัดเรื่องยิบย่อยออกไปย่อมสบายใจขึ้นถึงจะเป็นห่วงพวกลูมินัสแต่ยอมตัดใจกับฝั่งนั้นแล้วเป็นห่วงไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเลยเลิกสนใจไปนานแล้วอันติมากลับมาสบายใจขึ้นพอจะฮัมเพลงและเริ่มหลอกล่อเฟนด้วยความเพลิดเพลินและแล้วอาดันแมนก็ย้อนกลับมาที่นั่นคุณหนูอันติมาขออภัยที่ให้รอใครเอ๊ะนายกระดูกงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าอาดันแมนขอรับช่างเถอะรู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรแน่นอนขอรับทั้งสองคนเร่งกระบวนการคิดแล้วใช้จิตสื่อสารความเร็วสูงแบ่งภาระหน้าที่กันเสร็จสิ้นภายในชั่วพริบตาเดียวแผนการคือให้อดันแมนปะทะกับเฟนในแนวหน้าและอันติมาช่วยสนับสนุนพร้อมกับชายเวทอนัตการในอลิสติกแบนนิสบั่นทอนพลังกายของเฟนเมื่อมาถึงขั้นนี้ก็เหลือแค่ลงมือปฏิบัติไอ้หนูจอมอาละวาดที่มีดีแค่พลังกายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาหรอกอันติมากล่าวเช่นนั้นถือว่ารีบร้อนประกาศชัยชนะไปหน่อยแต่อันติมาก็เป่าประกาศด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายแล้วก็จบตอนที่ 24 ของนิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเล่มที่ 20 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย